ปลานิลทอดเครื่อง อันดับแรกนะก็ต้องขูดผิวหนังของปลานี่นะในส่วนของ โคลนนะที่มันเกาะอยู่ที่ผิวปลาเนี่ย ในท้องของมัน ถ้าเราดูนะตอนนี้คือดำปิดปีเลยเรียกว่าดำมืดเลย ขี้โคลนนะมันเคลือบอยู่ในท้อง เราก็ต้องใช้ช้อนนะในการขูด ให้ขาวสะอาดเลย จากเมื่อกี้ที่มันดำๆเห็นไหมนี่ ขาวสะอาดเลย สำหรับการบั้งนะก็เอาตามความชอบเลย ก็ บั้งไปเลยปุ๊บ แค่นี้ก็พอตรงนี้นะ ส่วนของการเตรียมปลาก็เสร็จเรียบร้อยนะเดี๋ยวไปคลุกกับส่วนผสมเลยส่วนผสมที่ใช้นะพี่บ่าวก็ จะใช้ตะไคร้ สัก2 ต้นนะก็หั่นเดี๋ยวเอาไปตำอีกทีนึง แล้วก็ ขมิ้น อย่างอื่นก็มีพริกไทยแล้วก็เกลือ มาดูกันเลยก็ใส่พริกไทยดำนะประมาณ30 เม็ดได้ แล้วก็ นี่ขมิ้นใส่ไปเลย ตะไคร้ ใส่เกลือสักประมาณ1 ช้อนชา ทีนี้ก็ตำส่วนผสมตรงนี้ให้เรียบร้อยเลย เอาละก็ตำค่อนข้างละเอียดนะ พี่บ่าวก็ต้องการให้มันมีความเผ็ดนิดหน่อยนะก็ใส่ ไอ้พริกแกงแดงหรือว่าเครื่องแกงแดงนี้ เข้าไปสักประมาณ2 ช้อนชา เอาละประมาณนี้ใช้ได้แล้วเอาปลานะที่เราทำเสร็จแล้วใส่ลงไปเลย ก็เป็นส่วนผสมนะนี่ที่ตำไว้เมื่อกี้ แล้วก็น้ำปลา1 ช้อนก็พอ มันจะช่วยผสมในส่วนนี้นะให้มันเป็นน้ำๆแล้วก็มีรสชาติหอมน้ำปลา ทีนี้ก็คลุกๆส่วนผสมนี้นะ ให้เข้าไปในตัวปลา พี่บ่าวแนะนำเลยว่าต้องใส่ถุงมือนะ ไม่งั้นมือจะเหลืองเลย ปลานิลทอดเครื่องของเรานะ ในเหงือกอะไรต่างๆนี่ก็ใส่ๆเข้าไป ยัดเข้าไปนะทั้งเพิ่มความหอม แล้วก็ช่วยลดกลิ่นคาวด้วย ส่วนที่เหลือก็ใส่ไปในท้องให้หมดเลย แล้วก็หมักเอาไว้สักประมาณ10 นาที20 นาทีนะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทอดพร้อมวิธีทอดปลายังไงไม่ให้ติดกระทะนะวิธีของพี่บ่าวนะก็ใช้แป้งทอดกรอบนี้นะ โรยไปนิดนึงนะในส่วนที่มันจะโดนกระทะ แค่นิดเดียวประมาณ1ช้อนชา ลูบแบบนี้ ลูบประมาณนี้นะส่วนเนี้ยมันจะโดนกระทะใช่ไหม ให้แป้งมันเซ็ตตัวมันก็จะไม่ติดกระทะแล้ว น้ำมันร้อนพี่บ่าวก็เอาปลาใส่ลงไปเลย เดี๋ยวมาดูกันนะว่าติดกระทะไหมถึงแม้ว่าเราจะใช้น้ำมันแบบไม่ท่วมปลานะ เนื่องจากว่าน้ำมันไม่ท่วมปลานะดังนั้นเราก็ต้องขยับนะ ให้มันสุกทั่วๆนะด้านหัวของมัน แล้วก็ขยับนะให้ด้านหางมันสุกบ้างนะ แล้วก็ขยับขยับขยับมันนะ นิดนึงถ้าหากว่าข้างล่างมันแป้งที่เรา ทาเอาไว้มันเซ็ตตัวแล้วนะนี่มันเซ็ตตัวแล้วเนี่ยหมุนได้แล้ว โอ้แสดงว่าไม่ติดกระทะแล้วตอนนี้ ถ้าภาคใต้นี่ก็เรียกว่าปลาทอดเครื่อง ภาคอื่นๆเขาก็จะเรียกว่าปลาทอดขมิ้นนะเอาละพี่บ่าวคิดว่ามันใช้ได้แล้วนะ ด้านล่างก็ประคองไว้ก่อน หางมันงอนะก็ มันต้องกดการกลับด้านนิดนึง น้ำมันถ้าทำเมนูนี้แล้วก็เรียบร้อย นะเพราะว่า มันมีสีของขมิ้นออกมา ก็เหมือนเดิมนะเราก็ขยับ ให้ส่วนหัวมันสุก ในด้านหางสุกบ้าง ด้านที่สองนี่ ไม่ต้องเอาอะไรแทะเลยนะ แค่เขย่านะมันหลุดแล้วนี่ ไม่ติดกระทะนะ อย่างนี้มันไม่ใช่แบบสีของการความไหม้นะพี่น้อง สีของส่วนผสมเครื่องปรุงมันนะ เวลามันโดนน้ำมันเนี่ยมันก็จะสุกก่อน พี่บ่าวก็ต้องการทอดให้มันแห้งกว่านี้หน่อยนะ เดี๋ยวก็จะลองกลับด้านดูว่าโอเคหรือยัง ใช้ได้แล้วพี่น้อง ออกไป ก่อนจะลงนี้ก็เร่งไฟแรงนะสักประมาณ1 นาที ก็ออกขึ้นได้เลย สะเด็ดน้ำมัน น้องดู หน้าตาประมาณนี้นะ นี่ก็ด้านนอกก็มีความกรอบนิดหน่อยนะ ด้านในก็นุ่ม ประมาณนี้เลย เดี๋ยวจะแกะเนื้อให้ดู ส่วนนี้เลย ด้านในก็มีความนุ่มแบบนี้ ร้อนๆเลย นี่ก็ เห็นไหม นี่เนื้อ ด้านนอกแบบนั้นนะด้านในก็จะ นุ่มอยู่นะ ไม่ถึงกับแข็งเลย ก็ต้องชิม ส่วนนี้ไปก่อนเลย นี่ หน้าตาประมาณนี้นะพี่น้อง หอมส่วนผสม ที่เป็นสมุนไพร แล้วก็ความเค็ม นะพอดีก็เป็นอันว่าโอเคเลยพี่น้องใช้ได้ ปลาทอดเครื่องนะ ไม่ค่อยเห็นเคยทำปลานิลนะวันนี้พี่บ่าวก็ มาทำให้ดู เอาละ ก็เสร็จไปอีกหนึ่งเมนู ปลานิลทอดเครื่องพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีก วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณครับสวัสดีครับ